Going to the toilet.
เนี่ยเอามานี่
Bring it.
เออ เอามากินยา อุ้มมา ไปแอบแม่อยู่ที่ไหน <laughs> เนี่ยเออ อีกแล้ว นั่นแหละ มาเร็ว มากินจะได้หาย <laughs> รู้สิ รู้ว่าต้องกินยารีบแอบอย่างไว แม่ไม่ดีเลยเนาะ มาถึงบ้านแล้วก็เอาแต่ยาให้ลูกกินเนาะนั่นนั่นนั่นไม่เอาไม่เอา เอานิดนึงอืม นิดเดียวนะอ่ะอาปากอัน yes อ่าอร่อย good girl อืม one more one more อ่ะ one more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  เออ เก่งมากไปได้ไปไปหาเจ๊เลย หาเจ๊ไม่ได้ อุ้มอุ้มอย่าให้โดนนะ
Hey, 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 hey.